高め合った俺の方が強い。魔法帝になるまで死んでたまるか。みんなと一緒なら負ける気がしねえ。
私を信じて前に出なさい。はあ。
はあ。一撃で終わらせてやる。へえ。
不完全。このまま片付けさせてもらうぞ。はあ。絶対に許さない。ああ。
このマグナ様の炎を受けてみやがれ。
ครับร้านอีลักฟิกช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เปิดบริการมา 8 ปีรับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใด เพื่อนๆทักมาได้นะครับ มีทุกเกมในประเทศไทย ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Black Clover M นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงแอตตาปีศาจนะครับ แล้วก็ในส่วนว่าอันนี้คนถามมาเยอะแล้ว สรุปคือมันใช้เป็นหินดำเปิดได้หรือเปล่า หรือว่าหินดำ C เปิดได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปทุกอย่างให้ฟังในคลิปเดียวจบเลย แล้วก็จะบอกตัวละครที่กำลังจะมาใหม่เนี่ย ควรจะเปิดแค่กุญแจพอไหม สำหรับคนที่อยากแอสตาปีศาจ5ดาวแล้วก็ได้การ์ดด้วยนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตเริ่มก่อนเลยแล้วกันนะครับให้ดูฝั่งซ้ายก่อนเลยครับ ปิ้งปิ้งปิ้งอันนี้มันคือตั๋วที่เพื่อนๆสามารถใช้หินดำธรรมดาซื้อได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นหิน C คือต้องบอกว่า ตู้แอตตาปีศาจเนี่ยเขาจะให้เราเปิดได้แค่200 โล แต่เพื่อนๆสามารถซื้อตั๋วธรรมดาซื้อได้ ก็คือสามารถใช้ Black Crystal ธรรมดาซื้อได้ อย่างของมี Black Crystal ธรรมดาก็คือ 2,120 เนี่ยครับ เวลาเราซื้อเนี่ย ถ้าเราซื้อไป 8 ครั้งมันคือ 80 ใบแรกเนี่ย ราคาขายมันอยู่ที่ 1,200 แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อตั้งแต่ 80 เนี่ย ถึง 130 ใบเนี่ย ราคาจะเพิ่มจาก 1,200 กลายเป็น 1,500 ครับ แล้วก็ 70 ใบสุดท้ายเนี่ย ราคาจะเพิ่มเลยกลายเป็น 1,800 จาก 1,200 กลายเป็น 1,500 นะครับ เพราะฉะนั้นราคาเฉลี่ยทุกอย่างที่มีนับเนี่ย ให้เพื่อนๆเตรียม Black Crystal ก่อนแอสตาเข้าอีกประมาณเกือบๆ2เดือน ทั้งหมดก็คือ Black Crystal คือ 30,000 ครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวหมีจะบอกวิธีการหา Black Crystal คือหมีคำนวณมาหมดเรียบร้อยแล้ว ได้ 28,300 ต่อ 1 เดือน เพราะฉะนั้นการที่แอสตาปีศาจเข้าทุกคนเปิดได้ 200 โลแน่นอน แค่ดูคลิปหมี ต่อไปนะครับ แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยเปิดไป200 roll เนี่ยมันการันตีแอสตาแน่นอน แต่จะได้การ์ดหรือไม่ได้การ์ดเนี่ยอีกเรื่องนึงถูกไหมครับ มันก็อารมณ์เดียวกับจูเลียสเลยอะถ้ามีการ์ดก็คือโคตรเทพ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้คำว่าเก่งแล้วกัน เหมือนจูเลียสอะมีการ์ดก็โคตรเก่ง ไม่มีก็กลางๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนเพื่อนๆจะได้1ตัว แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆดวงดีเนี่ยอาจจะได้การ์ดสักใบหนึ่ง ขอแค่ใบหนึ่งก็พอครับ แล้วก็แอสตาซ้ำสัก 2-3 ตัว ต่อไปเนี่ยพอเราเปิดตู้ ตั๋วที่ใช้ Black Crystal ธรรมดาเรียบร้อยไป200 ครั้งแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไม่มีขายเลยครับ ตู้มันจะจบเลย ต่อไปเนี่ยก็คือฝั่งขวาเลยครับ เห็นป่ะ เราจะต้องใช้เพชร C ซื้อครับ แล้วเดี๋ยวหมีจะบอกราคาให้ฟังนะ แปลจากภาษาญี่ปุ่นนะครับ หินดำแบบ C เนี่ยเห็นไหมครับ อันแรกเลย 3,600 3,600 คือได้ทั้งหมด 30 ใบเห็นป่ะ ราคาค่อนข้างแรงมาก ใช้คำว่าแรงทีเดียว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถดองหิน C ตั้งแต่วันนี้ได้เลยครับ เราจะเอาหิน C เนี่ยไปเปิดไปซื้อตัวแอสตาหลังจาก 200 ถ้าเกิดเป็นในส่วน 200 roll แรกหมีแนะนำให้เพื่อนๆใช้แค่ Big Black Crystal ธรรมดาพอ ถูกไหมครับ แล้วก็ในส่วนราคา 8,200 ก็คือ 70 ใบครับ เห็นว่าเพื่อนๆเห็นราคาแม่งแรงนะ เติมทีเป็น โอ้โห 6-7 พันอ่ะ โอ้โห เห็นแล้วเจ็บว่ะ ต่อไปในส่วน 11,500 ก็จะได้ทั้งหมด 100 ใบนะครับ ก็เท่ากับว่าทุกคนจะมีสิทธิ์เลย ก็ถ้าเกิดทุกคนทำตามหมีบอก ทำตามที่หมีบอกเนี่ย ทุกคนก็จะมี Black Crystal ธรรมดาคือเกิน 30,000 เพื่อนๆจะเปิดการันตีแน่นอนคือ 200 roll มีแอสตา1ตัวแน่นอน จะได้การ์ดหรือเปล่าดวงไม่ดวง แล้วอย่างที่บอกครับว่ามันก็จะมีการ์ดขายแน่นอนนะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะ ถ้าไม่ได้จริงๆก็เหมือนจูเลียสอะบางคนเติมไป 4-5 หมื่นก็ไม่ได้การ์ดก็มีนะ เพราะนั้นแล้ว การ์ดเขาขายอยู่แค่ 20,000 20,000 C ถามว่าแพงไหมก็ถ้าสุลต่านหมีว่าไม่แพง ถ้าคนดวงซวยถือว่าไม่แพงนะ แต่ถ้าเกิดบางคนดวงดีอาจจะเปิดได้10 โล 20 โลได้เพราะว่าคุณดวงดีครับ แต่บางคนมันไม่ได้อะอย่างหมีการ์ดจูเลียสหมีก็ไม่ได้นะ เปิดไป400 โล แล้วหมีก็ไม่เติมหมีสายฟรีขี้เกียจ ไม่ได้ก็คือไม่ได้แค่นั้นพอนะครับ เพราะนั่นแหละอย่างน้อยตู้นี้ก็อุ่นใจครับสำหรับสายสุลต่าน อันนี้เราต้องดูว่าเซฟไทยเวลาแอสตามาจะมีหีบขายหรือเปล่านะ 20,000 ซื้อแล้วได้การ์ดเลยนะครับ ต่อไปในส่วนกิจกรรมนะครับ มันจะมีกิจกรรมของเซฟนอกเนี่ย JP เนี่ยแน่นอนว่ามันจะเหมือนจูเลียสเลยครับ มันจะมีแจกตั๋วพิเศษให้ก็เป็นตั๋วเปิดแอสตาสีม่วงเนี่ยแหละ ก็จะแจกให้ประมาณวันหนึ่งก็มี1ตัวกับ2ตัว รวมๆกันก็ประมาณ10กว่าใบ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่ดวงอะ ถ้าดวงดีมันก็ได้นะครับ ต่อไปในส่วนคำถามว่าแอสตาปีศาจเนี่ยมาวันไหนใช่ไหมครับ อันนี้มีได้ข่าวกองมาเลยว่า คือตอนนี้ตู้เข้ามาค่อนข้างช้านะ ตอนนี้ตู้เพิ่งจะเข้า SS4 เองใช่ไหมโอ้โหกว่าจะแอสตาปีศาจมีบอกเลยไม่ต่ำกว่า 2 เดือนครับ จริงๆตอนแรกมีข่าวล่ามาไวประมาณ 70 วัน แต่ว่าไม่น่าจะได้แล้ว น่าจะประมาณเกือบ2 เดือนครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถที่จะดองเพชรได้เลย 2 เดือนแน่นอนว่าแบ็คคิตันมีทั้งหมดแน่นอนคือ 56,000 ครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยอันนี้เดี๋ยวมีจะบอกวิธีว่าหายังไง 1 เดือน 28,000ต่อไปนะครับ วิธีการหาเลยนะ ก็อันนี้เพื่อนๆอาจจะต้องลงทุนนิดนึง แต่ว่ามันก็ลงทุนน้อยอ่ะ อันดับแรกก็คือการที่เราเติมแพ็คก่อนเลยครับ 39 บาทเท่านั้น เพราะว่าอย่างที่บอกคือในเมื่อเรารู้ว่ามันเข้าประมาณ 2 เดือนใช่ไหมเราก็เติมครับนี่เลยแพ็ครายวัน 39 วันยังไม่เติมเดี๋ยวกดเติมนะครับ สิ่งที่เราได้ก็คือเพชรเนี่ย120 ทั้งธรรมดาแล้วก็แบ็คคิตันใช่ไหมครับ ก็ถ้าเกิดเรารวมกันเนี่ยจะกลายเป็น 240 แต่อย่างที่หมีบอกว่าการที่เพื่อนๆจะไปซื้อตั๋ว 200 โลอ่ะครั้งแรกเนี่ยตั๋วสีม่วงเนี่ยให้ใช้แค่แบ็คคิตันธรรมดา อย่าไปใช้แบ็คคิตันซีเด็ดขาดแบ็คคิตันซีเอาไปใช้หลัง 200 เพราะมันบังคับนะครับ ถ้าเพื่อนๆเติม 1 เดือนตรงนี้เพื่อนๆจะได้ทั้งหมดคือ 7,200 ถูกไหมครับ 3,600 กับ 3,600อันนี้ตกไปในส่วน 39 บาทนะ เติมทุกวันแค่นั้นเอง 2 เดือน ก็เดือนนึงตกประมาณพันกว่าๆก็ไม่ถือว่าแพงนะสำหรับ ถ้าทำตามหมีแอสตา5ดาวมีโอกาสได้สูงแล้วก็ได้การ์ดด้วยนะครับต่อไปในส่วนการเติมรายเดือนให้เติมทั้งแพ็คพรีเมียมแล้วก็พื้นฐานเลยครับ จะได้เพชรอยู่ที่ 120บวก60ก็คือ 180 ถ้าสมมุติเรามาคูณกับ 30 ก็คือ 5,400 ตอนนี้เราจะได้คือ 7,200บวก 5,400 แล้วใช่ไหม ต่อไปในส่วนการเล่นไพ่กับยามีครับ หลายคนไม่ไปเล่นก็มาเล่นกับแกหน่อยนะครับ พี่ยามิซึเคเคโร อาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะได้ 180คูณ4ก็จะได้ทั้งหมด 720 นะครับ เดี๋ยวมีจะเอามาบวกรวมทีเดียวเลยนะ ต่อไป rank PVP นะ rank PVP เพื่อนๆพยายามเล่นให้ไปไกลที่สุด อย่างต่ำควรจะได้ 600 แต่ของหมีได้ประมาณ 1,000 1,000 ก็คืออาทิตย์หนึ่งใช่ไหมคูณ4 1 เดือนก็คือ 4,000 ถูกไหมครับ ต่อไปในส่วนการ login 28 วันนะครับ ปิ้งปิ้งปิ้งก็คือได้ทั้งหมดคือ 1,680 นะครับ อันนี้คือทุกคนน่าจะได้อยู่แล้ว ต่อไปคือ login หน่วย 2 อาทิตย์นะครับ login หน่วยวันนี้หมียังไม่ได้เข้าไป login หาเลย หมีติดงานทำเกมอยู่ตอนนี้วันเดือนนี้มีคนจ้างหมี4เกม เดือนที่แล้วประมาณ5คือตอนนี้งานทำเกมหมีตอนนี้เกิน12เกมแล้ว ไม่รู้ช่วงนี้เขาจ้างอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาวันนี้หมีคำนวณให้เลยนะ14 วันได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ14 วันได้อยู่300 1 เดือนได้อยู่600ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้า login หน่วยนะฝืนใจเข้ามาแป๊บนึงเพราะงั้นมันต้องเข้ามาตีบอสอยู่แล้วใช่ไหม ต่อไปในส่วนค่าความสัมพันธ์ครับ อันเนี้ยหลายคนไม่ได้ทำนะ
How about a thank you for bailing you out again?
หมีจะเอาค่าสัมพันธ์ตัวไหนดี
Spotted some love.
เอานับตั้งแต่1เลยอะตัวที่ไม่เคยทำ
Nice choice.
ต้องเป็น SR นะ
I don't need.
โอ้ยหมีปลุกหมดแล้ววะไม่ เป็นไรหรอกเอาเดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้พื้นฐานให้ดูเข้าใจง่ายๆ
As long as it's for Marie.
เนี่ยเพชรเนี่ยหมีได้ทำการรวมหมดแล้วครับให้ทำการคำนวณแล้วตั้งแต่สาย 3,001 เนี่ยจนถึงสาย 3,015 เพื่อนๆสังเกตเห็นไหม10 11 ถึง 15 ได้เยอะมาก ซึ่งหมีไปคำนวณเรียบร้อยแล้วครับได้เท่าไหร่รู้เปล่า1ถึง15 เนี่ยถ้าเกิดตัวไหนเนี่ยไม่มีชุดแฟชั่นจะได้ถึง 460 แต่ตัวไหนมีแฟชั่นจะลดลงมาหน่อยคือ 410 ครับเท่ากับว่าอันนี้มีตีแบบเข้าใจง่ายๆนะ1ตัวค่าความสัมพันธ์15 ก็คือ 500 ถ้าเพื่อนๆทำ10 ตัวก็คือได้ 5,000 เลยถูกไหมครับ อันนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมเอาตัวหลักตัวหนึ่งที่ตีหมู่อย่างโนเอลหรือว่าไดอาใช้แค่ skill โจมตี skill 1ครับตีธรรมดาทีเดียวตายแล้วก็เอาตัวเด็ก3ตัวไปสูบเอาค่าสัมพันธ์15แค่นั้นเอง ปั่นไวๆก็เอาค่าสัมพันธ์10ให้หมดก่อนแล้วค่อยไปค่าสัมพันธ์15ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมติตีไป10ตัวนะก็ตกไป 5,000 อันนี้ก็บวกอีก 5,000 ถูกไหมครับ ต่อไปก็เดี๋ยวมีขอนับก่อนนะครับ login ต่อไปก็คือท้าทายรายวันครับท้าทายรายวันนะวันนี้หมีเล่นหรือยังวะ งูยังไม่เข้าไปตีเลยช่างเถอะ นี่ท้าทายรายวันครับท้าทายรายวันเห็นปะนี่ ถ้าเกิดด่านไหนเรายังไม่ได้ไปเล่นเนี่ยครับมันจะได้20มันจะได้หิน20ให้เพื่อนๆไล่นะนี่ ด่านไหนที่ยังไม่เล่นก็จะได้20เพื่อนๆไล่ให้หมดเลยครับทุกด่านด่านไหนก็แล้วแต่ที่ไม่เล่นตรงนี้ก็จะได้อีกหลายร้อยนะถูกไหมฮะ ต่อไปก็คือรางวัลออนไลน์ต่อ รางวัลออนไลน์1วันเนี่ยจะได้50ครับเดี๋ยวหมีขึ้นให้ดูครับถ้าเพื่อนๆสามารถเข้ามาเนี่ยออนไลน์ให้ครบวันได้เท่ากับว่า1เดือนจะได้ที่ 1,500 ถูกไหมครับ ต่อไปก็คือภารกิจรายวันนะภารกิจรายวันตรงนี้เลยวันนี้หมีทำรายวันยังวะ <laughs> บอกแล้วช่วงนี้หลายเกมเล่นโอ้โหเหนื่อยมาก รายวันนะครับตอนนี้ก็คือจะได้ถ้าเกิดเพื่อนๆทำเสร็จจะได้80ถูกไหมเท่ากับว่า1เดือนเพื่อนจะได้ 2,400 ต่อไปสัปดาห์นะครับถ้าเพื่อนๆทำเสร็จจะได้200 1เดือนก็คือ800ถูกไหมครับต่อไปในส่วนรายเดือนถ้าเพื่อนๆทำครบเนี่ย1อาทิตย์มันจะได้ 1,000 อยู่แล้วถ้าเพื่อนๆทำครบ1เดือนก็คือได้ 4,000 อ่ะเรียบร้อยครับ อันนี้คือหมีรวบรวมทุกอย่างให้ทั้งหมดแล้วถ้าเพื่อนๆทำตามที่หมีบอก1เดือนเพื่อนจะได้ Black Crystal อยู่ที่ 28,300 ครับปิ๊งปิ๊งปิ๊งแต่ว่า ถ้าเป็น Black Crystal C จะได้แค่ 4,100 นะมันจะได้จาก การเราเติม39 บาท1เดือนแล้วก็รายเดือน2ครับ Black Crystal จะได้แค่ Black Crystal C จะได้แค่ 4,100 อีก 24,000 เนี่ยจะเป็น Black Crystal สีดำธรรมดาซึ่งอันนี้อย่างที่หมีบอกว่าแบ็ค แอสตาจะเข้าอ่ะ2เดือนเพื่อนๆสามารถเก็บเนี่ย1เดือนคือ 24,000 ถ้านับจริงๆก็ 28,000 เท่ากับว่าก่อนจะเข้า2เดือนเพื่อนๆจะสามารถดองเพชรได้ถึง 56,000 ครับแค่นั้นเอง พอเวลาแอสตามืดมาเพื่อนๆเปิดก่อน200โลลุ้นดวงขอให้ได้การ์ดใบหนึ่งแล้วก็ถ้าเพื่อนๆโชคดีแอสตาซ้ำเยอะก็5ดาวก็จบเลยแต่บางคนอาจจะ3ดาว4ดาวแล้วก็อย่างที่บอกครับก็เอาหินดำไปซ้ำต่อเลยแค่นี้จบเลยเอาให้5ดาวไปเลยเล่นยาว แต่จริงๆอัสตาปีศาจเนี่ยจริงๆ2ดาวก็คือเก่งมากนะครับแต่จำเป็นต้องมีการ์ดมีการ์ดกับไม่มีการ์ด ต่างกันมากเอาหมีใช้คำนี้เหมือนจูเลียตอะ อย่างที่หมีบอกครับพยายามอย่าให้หลุดเกินไปเกิน200ไม่งั้นต่อไปเราต้องไปเปิดก็คือเข้าตู้แต่เอาจริงๆนะคนเปิด200โลได้5ดาวเนี่ยมันต้องโคตรดวงครับถูกไหมไอ้อย่างดวงอย่างหมีดวงเกลือแห่งปีไม่มีทางหรอกหมีก็เลยต้อง เนี่ยแหละเติมรายเดือน2แพ็คนะแล้วก็39บาทรอ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมครับหลังจากหมดเดือนหนึ่งใช่ป่ะ แต่ตู้แอสตาไม่รู้จะอยู่ถึงอีกเดือนหนึ่งหรือเปล่านะถ้าเกิดสมมติอยู่ถึงอีกเดือนเพื่อนก็เติมรายเดือนถูกไหมเติมรายเดือนเนี่ยแพ็คระดับสูง จริงๆเติมพาร์ทก็ได้นะเติมพาร์ทก็ได้อยู่แต่หมีไม่ได้เติมเลย จริงๆเติมพาร์ทก็ได้เยอะอยู่นะมันก็ได้หินดำเยอะอยู่อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆ ถ้าหินมันขาดจริงก็สามารถเติมได้แต่อันนี้หมีนับคือไม่ได้นับ Battle Pass ถ้านับ Battle Pass คือก็คงน่าจะเดือนละ 30,000 อะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหมีรวบรวมแล้วจากวิธีการหาแบ็คชิตันทั้งหมดก็คือเดือนหนึ่ง 28,300 แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะมันจะมีในส่วนกิจกรรมตีบอสตีนู่นตีนี่ด้วยใช่ไหมที่เข้ามาแต่ละอีเวนต์อย่างอีเวนต์ ล่าสุดก็คืออีเวนต์ตีไอ้นั่นอะอะไรนะบีช หาดทรายถูกไหมอันนั้นก็ได้เพชรเยอะอยู่นะครับ คือถ้าคำนวณจริงๆอ่ะนับกิจกรรมยังไงเพชรก็ควรจะ 30,000 ต่อเดือนอยู่แล้วถูกไหมครับก็ประมาณนี้แหละ ต่อไปเดี๋ยวมีขอแนะนำตัวละครที่เพื่อนๆควรเปิดนะจริงๆหมีก็แนะนำหลายรอบแล้วแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะพูดแบบเข้าใจง่ายๆไปเลยดีกว่า ถ้าใครกะจะเอาแอตตาปีศาจแบบเข้มๆเลยนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตแปะไทม์ไลน์เหมือนเดิมที่หมีเคยทำครับ เพื่อนๆเห็นตัววงสีแดงไหมตัววงสีแดงคือเอากุญแจพบพานไปเปิดครับไม่อันนี้หมีแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเปิดซ้ำแต่อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชาลอตเอาจริงๆ0ดาวก็เล่นได้แล้วแต่บางคนอาจจะเอา2ดาวก็ได้แล้วแต่ครับจะเป็นชาลอตในส่วน SS4 กับชาลอต SS6 ได้หมดคือไอตัวที่หมีวงสีแดงมันคือเนี่ยเพื่อนๆทำตรงนี้ครับเนี่ยอย่างตอนนี้หมีมีกุญแจพบพานเรียบร้อยแล้วนะหมีมีกุญแจพร้อมแล้วเนี่ยชาลอตมาเมื่อไหร่หมีก็เอากุญแจไขแค่นี้ก็จบก็เก็บเพชรยาวเลยครับรอแอสตาดีกว่า เนี่ยครับนี่เห็นไหมหมีได้กุญแจเรียบร้อยแล้วคือถ้าเกิดเพื่อนๆทำภารกิจตรงนี้รายวันทุกๆ20วันเพื่อนๆจะได้อยู่แล้วกุญแจพบพานมันก็จะพอดีกับตัว SS ใหม่เข้ามาอย่าง อีกไม่นานเนี้ยชาลอต SS4 เข้ามาแล้วชาลอตสีฟ้าใส่ชุดสีฟ้าเพื่อนๆเก็บ20วันก็จะเป็นในส่วนโนเอล SS5 เข้าถูกไหมครับกุญแจพบพานมันจะพอดีเลย20วัน เสร็จแล้วในส่วนต่อไปคือตู้ SS6 ก็เป็นชาลอตเขียวอันนี้เราก็กุญแจไปไขน้องต่อก็เราไม่จำเป็นต้องเสียเลยถูกไหมครับ ต่อไปตัวละครที่เพื่อนๆอาจจะต้องเอาตั๋วไปเปิด อย่างที่หมีบอกคือถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามหมีเนี่ยเพชรมันจะเกินเดือนหนึ่ง30,000อยู่แล้ว เพราะนั้นตัวละครที่เพื่อนๆอาจจะต้องแอบเปิดสักนิดนึงก็คือใครบ้างก็คือฟาน่าครับฟาน่า3ตาเนี่ยแนะนำให้เปิดเลยเหตุผลเพราะว่าตัวน้องเนี่ยเป็น damage ที่ stack ไฟได้แล้วกด ultimate ยิ่ง stack เยอะและหมีจะบอกให้นะฟาน่าเขียวแรงกว่าไลอาเยอะ อย่างบางคนที่ขาดไลอามาตั้งนานบ่นโอ้โห ในบอร์ดเยอะเลยไม่มีไลอาไม่ต้องเล่นเกมนี้ใช่ไหมครับหมีก็คือจริงๆหมีก็เบื่อเกมนี้เหมือนกันนะตรงที่ว่าอะไรอะไรมันก็ต้องมีตัวไปหมดอย่างบางคนไม่มีการ์ดจูเลียสแม่งก็ง่อยอยู่อย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่บ่น เรื่อง damage เขียวเราเปิดฟาน่าครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงไม่นานหรอกไม่เกินเดือนหมีกล้าพูดเลยประมาณ3อาทิตย์ เปิดฟาน่าไปเลยครับแล้วก็เป็นตัว damage ที่สีเขียวแรงที่สุด end game ของ JP นะตอนนี้นะแต่ว่า PVP ฟาน่าเขียวมันต้องทำทีมเฉพาะทางเลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่มันมีตัวที่เก่งกว่า ต่อไปถ้าเกิดเพื่อนๆจะเล่นแอสตาให้เข้มก็คือ รอนี่เลยครับตู้ rate up 7ก็คือเปิดราชินีแม่มด จะทำให้ แอสตาเนี่ยเลือดเหลือ 40% จะทำให้แรงโคตรครับ ulti ทีเป็นล้านเลยถ้าใส่การ์ดอะนะ อย่าลืมทำของ def ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกคือไอ้ที่ตัววงสีแดงเนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเอาเพชรไปเปลืองครับหลายหลายคนมีเห็นบอกโอ้เดี๋ยวผมจะเปิดชาร์ลอตครับเดี๋ยวผมจะเปิดโนอย่าหาทำครับเดี๋ยวพอถึงเวลานะตู้แอสตาปีศาจเข้ามาเมื่อไหร่นะเพื่อนๆไม่มีเพชร30,000นะหมีพูดเลยแม่งพูดพิมพ์ในบอร์ดผมเลิกเล่นแล้วผมไม่เล่นแล้วเชื่อหมีเถอะเพียบเลยเพราะนั้นนะตอนนี้ดองต้องเพื่อนๆต้องท่องไว้ครับอดเปรี้ยวไว้กินหวานดีที่สุดสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยหมีสายฟรีจ๋าๆเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆเอากุญแจเปิดใช่ไหมครับชาร์ลอต2ตัวแล้วก็โนเอลเพื่อนๆก็จะไม่เสียตั๋วเลยถูกไหมครับต่อไปในส่วนที่เพื่อนๆควรต้องเปิดจริงก็คือฟาน่าเขียวแล้วก็ราชินีแม่มดเอาแค่2ตัวขอให้เปิดเอาแค่ตัวเดียวไม่ต้องซ้ำนะ ไม่จำเป็นต้องซ้ำครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องเหลือเพชรไว้ตั้ง30,000เอาไว้เปิดแอสตาถูกไหมครับอ่ะแค่นี้แหละจบแล้วเอาหมีสรุปแบบเข้าใจง่ายๆแต่ถ้าเกิดใครที่แบบเป็นแฟนสาวกพี่แม็กมาพี่แม็กนาก็สามารถเปิดได้เลยตัว S6 เขาค่อนข้าง PVP โคตรเข้ม แต่จริงๆมันก็มีตัวอื่นที่เก่งกว่าก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ อย่างที่บอกครับถ้าเป็นสาวกแม็กนาก็จัดไปได้ค่อนข้างเก่ง OP damage หนัก โอเคครับนี่มีสรุปเข้าทุกอย่างแบบละเอียดยิบเลยนะถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามได้ก็อย่างที่บอกครับถ้าจะเล่นแอตตาปีศาจตอนนี้ก็ต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานดองเพชรกำมือกำเพชรไว้ในมือเลยเพื่อนๆหยิบเพชรขึ้นมา30,000อ่ะซุกไว้ในหัวแอตตาเลย กองไว้เลย30,000อ่ะ ใส่หัวเอ้ยบนหัวแอตตามันมีนกมาอ๋อไม่มีนะปกติจะมีนกเกาะในการ์ตูนอ่ะ นั่นแหละเพื่อนๆกำเพชรมาเลย30,000ครับใส่กระบาลแอสตาเลยคุกไว้อยู่บนที่หัวไม่ต้องหยิบออกมานะ <laughs> แล้วเพื่อนๆท่องไว้อดเปรี้ยวไว้กินหวานเดี๋ยวพอแอสตามาเพื่อนๆเปิดนะโอ้โหเทพ ได้ทั้งแทง โจมตีก็แรง ulti ทีเป็นล้านอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เชื่อหมีใช่ไหมเดี๋ยวพอถึงเวลาเพื่อนๆไปเปิดทุกตู้หมดเลยนะพอถึงแอตตาปีศาจมาเพื่อนๆจะดองเพชรยังไงทัน 30,000 หมีพูดถูกไหมครับก็เลยออกมาทำคลิปแนะนำให้ เอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยแล้วกันสำหรับคนที่แบบกำลังคิดอยู่เฮ้ยโอ้โห แอตตาปีศาจมาจะทำยังไงฮึ ฉันต้องดองเพชรยังไงฮึอะไรประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าขอให้คนเล่นเกม Black Clover M อย่างมีความสุขนะครับ ช่วงนี้อาจจะลงงานช้านิดนึงนะอย่าง2วันนี้หมีก็ไม่ค่อยได้ลงเพราะว่าตอนนี้มีงานจ้างเกมอื่นนะ คือเดือนนี้เขาจ้างหมีไปแล้ว5เกม มีอะไรบ้างใช่ไหมเผื่อใครจะมาเล่นนะก็ ไอ้นี่ก่อนเลยครับ ชื่ออะไรวะกูเพิ่งลงเอง Devil May Cry Devil May Cry จ้างเลยฝรั่งจ้างงงเลยครับฝรั่งจ้าง เดี๋ยวมีดูชื่อเกมก่อนนะ Magic Chronicle Isekai เพิ่งเปิดวันนี้ อันนี้เราพูดถึงเกมใหม่ไม่พูดเกมเก่าแล้วกันแล้วก็ในส่วน Night Call Night Call จ้างหมีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ วันที่30นี้มี One Punch Man World นะครับเผื่อใครเป็นแฟนคลับไซตามะฉีก็มาเล่นได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนวันที่23เขาจ้างอะไรหมีเกมเนี่ยแหละแต่หมีจำชื่อไม่ได้แล้วอะยังไม่ได้แบบ คุยสัญญาอะไรกันเท่าไหร่นะครับประมาณนี้นะเอาว่าขอให้คนเล่นเกม Black Clover M อย่างมีความสุขหมีก็อยู่เรื่อยๆอะ Black Clover แต่อาจจะแบบ ไม่ได้แบบลงเร็วที่สุดอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าเกิด มีงานจ้างอะไรเกมอื่นหมีก็ต้องไปทำใช่ไหมเพราะว่าเขาจ้างเราเขาให้เงินเราเราก็ต้องไปทำให้เขาใช่ไหมแต่ Black Clover M นี่เขาก็จ้างหมีทำอยู่นะก็หมีก็พยายามทำสุดความสามารถแล้วแต่คือบางทีเราทำ10เกมอะเพื่อนๆพอนึกภาพออกไหมทำ10เกมเราก็ต้องแบ่งทำอะใช้ความสามารถแบ่งอะมันไม่ได้แบบทำได้แค่เกมเดียวถูกไหม อย่างเช่น10เกมเราก็ต้องแบ่งความสามารถเราไปทำเศษ1/10ต่อ1เกมถูกไหม2ส่วน แบ่งเศษ1/10นับไป10เกมอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดหมีไม่ได้ไปงานจ้างเกมอื่นนะหมีทำเกมเดียวหมีจะทำได้เร็วกว่านี้และพีคกว่านี้เยอะ ก็อ่ะเพื่อนๆลองดูดิตอนเนี้ยคลิป Black Clover M อ่ะขนาดหมีทำงานเกมอื่นพร้อมกันเนี่ย หมีลงไป90คลิปแล้วนะ มากกว่าช่องอื่น เพื่อนๆลองไปดูช่องอื่นเลยช่องอื่นเขาลงกันเต็มที่ก็20-30 <laughs> มีหมีเนี่ยกระโดดไป90แล้วเพราะว่าทำทุกคอนเทนต์เพราะว่าคือสัญญาจ้างของหมีมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เขาให้หมีทำทุกคอนเทนต์ของเกมเวลาถ้าหมีไปเกมไหนเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นเลยหมีทำทุกคอนเทนต์ใช่ป่ะเพราะว่ามันเป็นส่วนงานจ้างนะ ขอให้คนเล่นเกม Black Clover M อย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับ อย่าลืมดองเพชรนะครับอดเปรี้ยวไว้กินหวานรับประกันครับแอตตาปีศาจไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังแน่นอน